อยากจะขอซื้อน้องแคทไปนอนด้วยสักคืนหนึ่ง
ฮะ
อยากจะขอซื้อน้องแคทไปนอน
ให้แคทไปนอนด้วย พี่พูดอะไรนะพูดใหม่ คือผมไม่โอเคอ่ะเข้าใจปะคือพี่เป็นใคร ฮะเป็นใคร
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีคำพูดคำจาที่รุนแรง ลามกอนาจารใครอายุไม่ถึงไม่ควรดู หรือถ้าจะดูแอบแม่ดูดีๆ ปิดเสียงด้วยล่ะ เดี๋ยวเขาจะรู้หมด เพราะฉะนั้นอย่าลืมใช้จักรยานในการรับชมด้วย ถ้าคุณสมบัติครบแล้วเราไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแคทลิน RPG นะคะ วันนี้นะคะแคทมีแผนการเล็กๆ น้อยๆ เด็ดๆ อีกแล้วนะคะ จะมาแกล้งพี่ปืนเขาจากคราวก่อนนะคะ แคทก็แกล้งไปแล้วแต่ยังไม่หนำใจอยากจะมาแกล้งอีกนะคะ วันนี้นะคะแคทมีผู้ช่วยนะคะ ซึ่งเขาเป็นใครเอามาทำอะไรเดี๋ยวแคทเรียนเชิญพี่เขาก่อนแล้วกัน พี่เบียร์ค่ะเชิญค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เขาเป็นเพื่อนสาวของแคทเองนะคะทุกคน <laughs> วันนี้นะคะแคทจะเอาพี่เขาเนี่ยมาคุยงานกับปืนแบบว่ามาขอแบบเขาเรียกอะไรนะ
ว่าเสียที่ไหน จะเป็นสปอนเซอร์
อาจจะมาเป็นสปอนเซอร์ขาย
ติดต่อมา
ติดต่อมาคุยกับปืนเกี่ยวกับงาน แล้วก็ทีนี้ก็จะมาขอซื้อแคทอยากได้แคทไปเป็นแฟนหรือไปร่วมหลับนอนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วปืนเขาจะโมโหไหมแล้วค่อยพี่เขาเฉลยว่าเขาเป็นสาวอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวแกล้งเย่อโมโหมันก่อน
อันนี้คือกลัวมันโมโหจริงเลยเนี่ย
โมโหจริงไม่เป็นไรแล้วเราก็ save ไงชาร์จไงเออ
เดี๋ยวเรา save ไว้
แต่ว่าพี่เขาคงแบบอาจจะหน้าแหกนิดหน่อยนะคะ
ไม่ใช่พี่ save แล้ว
<laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ก็คือเหมือนเรามาถึงปุ๊บเราก็จะมาแบบเหมือนคุยงาน
อ่าอ่า
อะไรเงี้ยเป็นแบบว่าติดต่องานมาแต่สุดท้ายมาเนี่ยก็คือเหมือนว่าขอพุ่งตรงเลยขอซื้อแคท
อ่า อ่าแล้วพี่เบียร์ก็แอ๊บแมนเลยนะคะแบบแมนแมนเลยใช่แอ๊บแมนเลยนะคะ แล้วก็ค่อยแบบพอมันโมโหแล้วอ่ะแบบค่อยเฉลยว่าอ้ายฉันไม่เอามันหรอกอีดอกเนี่ยอะไรก็ว่าไปนะพี่
ได้ค่ะ
เดี๋ยวแค่จะไปตั้งแอบตั้ง GoPro ไว้ก่อนแล้วก็เรานัดปืนกี่โมงนะอีกสักประมาณชั่วโมงนึงนี่แหละเดี๋ยวปืนจะเข้ามา
นี่ ชั่วโมงหนึ่งอีกชั่วโมงกว่าจะเข้า
ใช่ใช่โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไป standby รอเลยบ๊ายบาย
ไป
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในห้องทำงานของพี่ปืนนะคะเดี๋ยว
นี่คือสังเวียนมวยไม่ใช่อันนี้คือที่คุยงานห้องปืนก็เดี๋ยวให้พี่นั่งอยู่ตรงนี้
<laughs> ใช่
แล้วเดี๋ยวแคทนั่งนี่แล้วเดี๋ยวให้ปืนนั่งนี่คุยกันเพราะที่ให้พี่นั่งนี่คืออะไรวะ
อ่า เดี๋ยวให้แคทให้พี่เขาคุยกันสองคนก่อนดีกว่าไหมแล้วก็แคท
แคทก็เดิน
เออ
ออกเข้าออก
เออเออเออ
มาคุย
เออ
ได้ค่ะ
อะไรอย่างงี้
ได้ค่ะ <laughs>
พี่ต้องแอปแมน พี่ออกไปได้ครับอะไรอย่างงี้
โอเคได้ครับ
เดี๋ยวเราจะติด GoPro ไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวรบกวนพ่อรอห้านิดนึงนะฮะขอโทษครับเพื่องานนะครับผม นี่เราจะติดกล้องไว้ GoPro ไว้ตรงนี้
อ่ะเดี๋ยว ซดเราสักหน่อยไหม
เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวถ่ายธุรกิจไม่ใช่
<laughs>
อันนี้เราก็ตั้ง
อย่าให้มันเห็นนะเอาแก้วแก้วบังหน่อย
ใช่เราแก้วหวัง ตอนนี้ก็เดี๋ยวไอ้แคทโทรไปหามันว่ามันอยู่ไหนแล้ว
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราก็แอบถ่ายตั้งแต่มันเข้ามาจอดรถเลยแล้วพอมาถึงปุ๊บทุกคนทำตัวปกติ
อืม อืม
โอเคปะ
อืมก็บ่นมันว่าพี่เขารอนานแล้วเนี่ยเออ
ไป จะเอาไหมเนี่ยเขามาติดต่อสปอนเซอร์เนี่ย
ทำไมคะ เออ
พี่ต้องเป็นสปอนเซอร์เกี่ยวกับแบบ ดิวโด
ดิวโด
เป็นดิวโด ดิวโดเนี่ย
ดิวโดนี่คือไอติมใช่ไหม
อยากให้น้องแคทเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์เพราะแคทหุ่นดีหน้าตาดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่อาจจะแบบ present อะไรเนี่ยน้องแคทหุ่นตรงนี้ได้เนี่ยน้องแคทสามารถแบบถ่ายบิกินี่ได้ไหมครับอะไรเงี้ยคือผมมาอยากได้บิกินี่แคทมากเลยให้เท่าไหร่ก็ได้เลยอาจจะแบบค่อยๆเป็นทีละ step ทีละ step ไปแล้วเดี๋ยวพอมันก็จะเริ่มงงไปเรื่อยๆเนี่ยพี่ก็แบบยิงไม้เด็ดเลยว่า
อ่า
อยากจะชวนไปที่ห้องไป test
พี่ให้5 ล้านเลยพี่ขอแคทคืนนี้
โอเค
อืม
แล้วถ้ามัน ใส่พี่ก็กรี๊ดการ์ดเลยเดี๋ยวผมเข้าไปช่วย
โอเค ได้ครับ
มันไม่ทำเลยหรอก <laughs> โอเค
จังหวะมันดึงพี่ง้างงี้พี่กรี๊ดใส่มันเลยนะ
พี่ตกเลยอีดอกอะไร โอเคเดี๋ยวให้แคทโทรหาว่ามันอยู่ไหน
โอเคได้
โอเคปะไปเตรียมตัว
ไป เตรียมตัวก่อน ไม่อยากแกล้งมันเลยอะสงสารอะ
เหรอ
<laughs> โทรละโทรละ
มันแกล้งเราปะเนี่ยช้าขนาดเนี้ย
เออฮัลโหล เตง
เออ ว่า
ที่นัดมาคุยงานอ่ะพี่เขามาถึงสักพักแล้วนะ
อ๋อเออเออโอเคโอเคเดี๋ยวกำลังเข้าไปเนี่ย
ถึงไหนแล้ว
เนี่ยกำลังจะถึงแล้ว แวะซื้อของกินอยู่
โอเคเร็วๆเลยด่วนๆครับ
โอเคโอเคแล้วพี่เขาให้เขาไปรอในห้องก็ได้นะ
อ่าอ่า
โอเคโอเค
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวก็นางซื้อของกินอยู่เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงเออก็ให้พี่เขามานั่งรอที่นี่แล้วแหละก็ตั้งกล้องโอเคเดี๋ยวไปดูกัน แอบเร็วๆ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 เร็ว
ข้างนอกแม่งเลย
นี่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  ออกไปเลยออกไปเลย
หนีไปเลย
ออกไปเลยเร็ว
บอม
ระวังล่วง
ทำประกันยังเพื่อน
ยังไม่ได้เลยเพื่อนประกัน
เอาไป
ต้องมาทำอะไรอย่างนี้เหรอกู
เดี๋ยวล็อกเลยนะ
เอ้ยไม่ต้องล็อก
เห็นใช่ปะ เดี๋ยวรับแค่ตรงนี้มันเดินมาเดี๋ยวกูไปนั่งตรงนู้น
แอบแอบมันหน่อยนะเผื่อมันหันงวกซ้ายงวกขวาเอ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มานานยังครับ
สักพักเลยครับ
สักพักเหรอได้คุยแค่ได้คุยอะไรคร่าวๆพี่
นิดหน่อย
เหรอ เออ นะคุยเรื่องอะไรเอาน้ำ
ไปเอาน้ำก่อน
เอาน้ำเอาน้ำนี่
คือที่มาวันนี้ครับพี่เป็นตัวแทนจากบริษัทอาหารเสริมนะครับมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่คืออยากจะให้ น้องแคทเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้พี่หน่อย
อ๋อเป็นอาหารเสริม
ใช่ครับเกี่ยวกับสุขภาพ
พี่เขาไม่คุยเป็นงานเลยวะ เดี๋ยวเอาน้ำก่อน
เดี๋ยวมีลูกค้าเข้ามาผมก็ไม่รู้ว่า จะทำอะไรบ้าง
อืม
ก็เดี๋ยวผม คือเดี๋ยวถามลูกค้าก่อนคือลูกค้าเนี่ยสนใจที่จะมาลงโฆษณาในช่องด้วย
ใช่ใช่ลงในช่องครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ โอเคแต่แคทยังไม่ได้บอกรายละเอียดใช่ไหมว่า
คุยเป็นการเป็นงานมากอะ
นั้น แล้วก็มีตอนนี้มีไลฟ์สดที่กำลังทำขึ้นมา
อ่าฮะ
ไลฟ์สด
ขอบคุณครับ
ไลฟ์สดเนี่ยคือชื่อรายการ
คุยเป็นงานมากอะมันจะโมโหปะวะ
โฆษณาของพี่เนี่ย นางแบบ มันต้องใส่บิกินี่ ไม่ทราบว่าจะขัดข้องหรือเปล่า
โอ้
ใส่บิกินี่เลยเหรอ
ครับผม
ถึงได้เหรอ
ตัวมัน
ก็
ตัวอ้วน
body ก็โอเคนะพี่ว่าเหมาะมากนะ ดูแล้ว
อ่า
คุณอะไรก็ดูดีครับ
ได้เหรอ
ครับได้ครับลองยืนนะ โอ้ สวยครับ พี่เสนอให้5 ล้านนะ5 ล้านเนี่ย พี่ไม่ลงโฆษณาได้ไหม พี่ขอให้น้องแคทคนเดียวเลย
พี่ขอให้น้องแคทคนเดียวเลย
ค่าร้านนี่คือ ค่าพรีเซนเตอร์ กับค่าช่องยังไงต้องแยกไหมหรือคือ
อืม ก็ค่าช่องเนี่ยผมส่วนหนึ่งจะให้ทางช่อง5 ล้านแล้วก็ให้น้องแคทอีก5 ล้าน
อ๋อคือทางช่อง5
ครับผม
ล้าน
ครับผม
แล้วก็พรีเซนเตอร์ให้ใคร5 ล้าน
ใช่ครับ
เออมันต้องมีเรื่องรายละเอียดมากกว่านั้นพี่คือ <coughs> เข้าใจนะเรื่องตรงเนี้ย
ใช่ฮะ
เออพี่มีงบประมาณประมาณนี้โอเคผมเข้าใจแล้วแต่ว่าเรื่องพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยอาจจะต้องมีเรื่องสัญญาเรื่องอะไร
ใช่ครับ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า scope งานจริงๆแล้วมันจะมียังไงบ้าง ใช่ไหม
ผม อยากจะคุยเข้าตรงๆเลยนะครับว่า ไอ้5 ล้านเนี่ยผมอยากจะ ขอตัวน้องแคทนะครับ คือผมชื่นชอบในตัวน้องแคทนะฮะคืออยากจะได้น้องแคทไปถ่ายงานด้วยสักคืนสองคืน
คือ
เอออยากจะได้น้องแคท
ไปถ่ายงาน
เออพอดีผมเล็ง location ไว้ที่พัทยา
โอ้
นะ
ไปพัทยาคืนของคืน
ครับเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยตอนนี้แต่ว่าคือตอนนี้ผม มองไว้ว่าคือเรายังไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องวางแผนงานอะไร
อ่า
แล้วก็ เดี๋ยวเราต้องมาคุยรายละเอียดทีนึงแต่เดี๋ยวผมเข้าใจพี่แล้วแหละว่ามีงบประมาณนี้
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ เดี๋ยว มาดูกันว่า ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวคุยกับแคทแป๊บนึง
ได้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  ได้
โอเค พี่ครับเดี๋ยว คืออย่างนี้ เราไม่ได้คุยกันมาก่อนหน้าคือผมไม่รู้ว่าจะมาเอาแคทไปถ่าย เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยหรือว่า
ได้
ไปถ่ายชุดบิกินี่
ใช่ชุดบิกินี่ครับใช่
ก็คือเดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาคุยกัน เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวให้แคทเขา
พี่เขาดูน่ากลัวมากเลยอะแต่จริงๆแล้วเขาเป็นสาวนะคะทุกคน ตอนนี้เขากำลังไก่เกลี่ยราคาแคทอยู่ ค่าตัวแคทเยอะมากทุกคน5 ล้านเลยนะ เดี๋ยวดูอีปืนมันจะของขึ้น ถ้าเกิดว่าเสียงดังอะทุกคนต้องรีบเข้าไปชาร์จเลยนะ
ผมอยากจะคุยตรงๆเลยนะว่า ไอ้5 ล้านส่วนหนึ่งที่ผมจะลงให้กับทางช่อง
ครับ
ส่วนอีก5 ล้านเนี่ย ผมจะยกให้แคท ในการจะ
เออ
ผู้ชายเลยนะผมอยากจะได้น้องแคทอะอยากจะขอซื้อน้องแคทไปนอนด้วยสักคืนหนึ่ง
ฮะ
เอออยากจะขอซื้อน้องแคทไปนอนด้วยสักคืนได้ไหมครับ
ไม่พี่อะไรของพี่เนี่ยคือ หมายถึงว่าไอ้พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์ ไม่ได้เกี่ยวครับแต่คืออยากจะได้น้องแคทอะไปนอนด้วย ไปนอนด้วย
ให้แคทไปนอนด้วย
เสียงอะไรอะ
ตลกป่ะ พี่พูดอะไรนะพูดใหม่ คือผมไม่โอเคอ่ะใจป่ะคือพี่เป็นใคร ฮะเป็นใคร
เฮ้ย เดี๋ยวเป็นไร อันนี้เพื่อนสาวเขาเอง
โอ้ย
เดี๋ยว
อะไร
ใจเย็นใจเย็น
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ย
อันนี้เพื่อนสาวเขาเอง
เอามาแกล้งเฉย
อ๋อ
ไม่ ไอ้นี่ใครเป็นใครอ่ะ
ใจเย็ น
อันนี้คือคนที่เอามาแกล้งเฉย นู่นกบอยู่นู่น
พี่เบียร์ค่ะ
นี่ก็ไปก็
ตายแล้ว
แม่ แม่ตกใจหมดเลย
เข้าไปครับ
แก
ไม่ใช่เรื่องเล่นเรื่องอะไร
เกือบแล้วเนี่ย
แม่จะเอาหนูไปนอนด้วยเหรอ
บ้าฉันไม่สนใจกันหรอก ตายแล้วเกือบแล้ว
5 ล้านหรือว่าซื้อผัวหนูเหรอ
โอ๊
เดี๋ยวไอ้เชษอะไรเนี่ย
อะไร
ยใจไม่ดีเลยบ้า
เฮ้ยตะกี้มึงทำอะไรเขาอ่ะ
ไม่เกือบแล้วเนี่ยถ้าเขามาไม่ทันนี่หน้าแหกแล้ว
เออไปทำอะไรเขาเนี่ยนี่มันเพื่อนสาวแคท
ไอ้เหี้ยคือเป็นสัตว์กูไม่
แกล้งเล่นตัวเอง
อะไร
เหี้ย
เอ้าทำไมเลือดร้อนจังเลยอะจะต่อยเพชรไม่เพชรแล้วเลือดร้อนอ่ะหรืออะไร
ไม่ใช่
ทำไม
ไม่แล้วเนี่ย
ไม่ทำอะไรเขาเนี่ยมึงต่อยหน้าเขาเนี่ย
มึงเป็นใครเนี่ยมึงเป็นใคร
เออเดี๋ยวเขาเป็นเพื่อนแคทไง
ฮะ
ใจเย็น
เป็นเพื่อนแคท
เขาไม่ใช่คือเขาบอกว่า
เขาบอกอะไร
เขาบอกจะซื้อแคส5 ล้าน
แล้วมึงให้เท่าไหร่สุด
ไม่ไอ้เหี้ยมึงไม่มึงเอาเงินมาเลยมึงจะขายอย่างนี้
เดี๋ยว
เฮ้ย
อันนี้แกล้งมึงเฉย
อุ้ย
เขาจ้างเขานี่
เพื่อนกันค่ะเพื่อนกัน
เดี๋ยวแล้วอะไรเนี่ย
อันนี้เขาเป็นเพื่อนสาวของแคทเอง
คุณแม่เพื่อนสาว
ไม่ใช่ผู้ชายค่ะเป็นผู้หญิงค่ะเป็นกระเทยเป็นเจ๊
นี่เรื่องกับสาว
กูอยากมีเรื่องกับเธอ
เดี๋ยว
เอาสักทีได้ไหม
ยอม
ไม่เล่นอะไรกัน
นี่กูดักรอหน้ากันเฮียลุกมาแล้วลุกแล้วแคทต้องเข้าแล้วล่ะ
แกล้งเล่นเฉยๆ ทำไม
น่ากลัวปะ
กูถ้าเขามาไม่ทันนี่นะ
นี่เขามาไม่ได้
ไอ้เหี้ยอะไรจะออกไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อันนี้กูขอพอห้าแล้ว
ขวัญเอ้ยขวัญมา
ไม่แล้วนี่ มันหิ้งรอห้า
ค่ะ
ขอไปแล้วในฟุตมีแล้วขอเรียบร้อยขอว่างหน่อยครับบอกงี้
ผม โอ้โห
เขายังสนับสนุนให้แกล้งมึงเลย
เดี๋ยว ไม่พี่ใครเป็นใครวะเนี่ย
เป็นเพื่อนสาวของแคทเอง
ไม่เคยเจอ
เอาเมื่อก่อนไปเที่ยวบ่อยแถวแถวนั่นน่ะ สีลมอะไร
สีลมด้วยกันค่ะ
ไอ้ดอกทำเป็นจำไม่ได้
ไอ้เหี้ยไม่ได้บอก
ไม่บอกแต่แรก
โดน เนี่ยภาษากันเลยเรียกโดนแกง
เดินแก
โดนแกง
นี่แคทวางแผน
แต่ถ้าร้านซื้อน้องพี่เอา
เอ้ย
ไอ้ ย
ซีนี่คิดไม่เอาละค่ะ
ตอนนี้ไม่เอา
เอามึง5 ล้านเขาบอก
5 ล้านไม่บอกกันแรกอะมาดิ
เดี๋ยว
ทำไมใจง่ายเหรอ
ไม่คือ
วางแผนแกล้งกับแคท
ไอ้เหี้ย
นั่งก่อน
น่า
แล้วกู
นั่ง อะไร
คือกูรีบมาเลย
นี่มาก็บอกว่ามีสปอนเซอร์ครับจะมีเขาคุยสปอนเซอร์ใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องถูกต้องแล้วอย่าให้เขารอ
เออ
แล้วกู
ใช่
มึงเอา ค่าเสียเวลา10 ล้านที่คุยไว้เมื่อกี้คืนไป
โอ้โห
เขาบอกกู5 ล้านนี่5
ไม่ดู
ล้านกูมองไปแล้ว
กับแคทดิไม่ดูกับแคทดิแคทเป็นคนคิดแล้วบอกให้กูช่วย
อะไร
เนี่ยกูต้องรบกวนน้องมาถ่าย
หาเรื่อง
เ
เอาทีมาเหี้ย
ดี๋ยว
อ่ะ ยังไงห้องยังไงห้อง
แต่ได้ใจร้อนจริง
อะไรแม่งเมื่อกี้หน้าโคตรเบยนะเว้ยหน้าแบบของขึ้นมากอ่ะ
เออ
อยากจะขอซื้อน้องแคทเป็นน้อง
กูอะ
เออ
ไม่โกรธใครเลย
เออ
กูอะโกรธมึง
เอากอดเมียมึงดิ
คือกูก็อยากโกรธ
เมียมึง
ไอ้เหี้ยแล้วมีการเอามัดนี่ด้วยนะมาจับนู่นจับนี่จับนั่น
ต่อหน้าเลย
เออกูมองแล้วไอ้เหี้ยเมื่อไหร่ให้5 ล้านกูให้เลย ไม่ใช่แล้วมึงนี่มากูเดินขึ้นมาคุยกับมึง
ตอนแรกกูรู้เซ็ตยังไงกะให้แค่ใส่บิกินี่เดินเข้ามาเลยนะแต่กูกลัวเหลือง
มึงไม่ต้องกลัวเหลือง กูกลัวให้มึงกลัวสรีระกูคิดอยู่ว่ามันไปใส่บิกินี่ยังไง พุงแม่งก็เยอะพุงแม่งย้อยแล้วกูคิดอยู่
อีสัส ไม่ย้อย
ก็เงิน5 ล้านไงเขาก็ไป
อีเหี้ย
ฮะ
ออกกำลังกายไปฟิตเนสได้
5 ล้านเหรอ
เออ
ตอนแรกกูคิดในใจอันนี้คิดในใจนะไม่ตอนแรกคิดในใจนะ
แม่งร้านเดียวก็ให้ไปแล้วมั้ง
เออ
นี่แม่งเอาบิกินี่แค่ใส่วะ
เออ
กูคิดในใจว่า กูอะเครียดว่าไม่ใช่ว่ามันจะใส่ได้ไม่ได้กูเครียดว่ามันจะทำยังไงให้มันดูดี ใส่บิกินี่อ่ะแล้วคราวนี้เขาบอกว่าเขามาคุยกูทีว่าพี่พูดจากใจเลยพี่ชอบแคทพี่อะ ขอแคทนอน5 ล้านกูชื่นใจเลยกูโอ้ยไม่ต้องละแค่นี้ง่ายๆไม่บอกแต่แรกละ
เออเก่งแน่ๆละเขารู้เรื่องแล้วเก่ง
แล้วคราวนี้
เออ
ไอ้ที่โมโหเนี่ย
เออ
โมโหเพราะมันแกล้งเพราะว่ากูไม่ได้เงิน
อ้าวแคทเคลียร์
เอา
พอคราวนี้กูก็ไม่รู้จะเอาเงินมาจ่ายมึงยังไงละ
เองนะ
ไปไปไล่มันออกจากออฟฟิศไปเลยไปไป
จ่ายมึงไงไม่รู้
ปิดรายการด้วยปิดรายการด้วยปิดรายการด้วย
จบแล้วปิดรายการเดี๋ยว ปิดรายการให้ผมด้วย
เอ้า
เอา
ให้พี่เขาปิดรายการด้วย
อ่ะ
พี่ไปแกล้งเขาทำไม
อันนี้ก็
<laughs>
อะไรอ่ะ
เจอกัน
ก็ปิดรายการให้หน่อยเหนื่อยแล้วเนี่ย
ก็
มาร้องตั้งนานแล้ว
วันนี้ครับ เอ้า
เจอกัน
5 ล้าน
<laughs>
ก็ได้แล้วตอนนี้ผม3 ล้านแล้ว ก็เดี๋ยวผมครับ ปิดรายการเลยก็ฝากติดตามฝากกด subscribe กดไลค์
ทำไมต้องเก่งด้วยอ่ะให้ปิดทำไมต้องเก่งด้วย
พี่เขารูปอยู่นะรูปตัว กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ครับแล้วแคทปิดที่คุ้มจิตใจพี่
<laughs> เร็วๆเขาไม่ล้วงหรอกนะปิดไปเลย
ครับฝากติดตามกด subscribe กดไลค์ด้วยแล้วก็ใครอยากให้ผมแกล้งแคทคืนเนี่ยบอกเลย เพราะว่าเมื่อกี้ผมเสียใจมาก
เสียใจที่เขามาซื้อตัวแคท
เขาไม่ยอมให้เงินกู
เดี๋ยวให้ค่ะ
ได้เนาะ
ให้แน่นอน
เอางี้ วันเนี้ย เดี๋ยวแหวกให้เลยไม่ต้องใส่น้ำมันโอเคปะแล้วเดี๋ยวแหวกขาให้หมด
โอ้ ดีค่ะ ดีค่ะ
แล้วเต็มที่
โอ้
โอนเข้าบัญชีพอ
ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
โอเคไหม มึงเอาไปไหนก็ไปอีดอก ไปไกล ไปไกลเดี๋ยวเราไปกันก่อนเนาะ
โอเค
มึงไม่ไปจริงนะกูโกรธ
ฝากกดไลค์กับใครด้วย
มา อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย